มาครับ ระวังอีปูหนีบเด้อครับผม <laughs> ครับผม สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิพามาหาอีปูนาครับผม หาปูนานะครับ หลังจากที่เมื่อวานหนุ่มน้อยมาขุดจิโปมนะครับ แล้วก็มาเห็นขวยปูนาหลายหลายพี่น้องมื้อนี้หนุ่มน้อยเลยว่าจะมาหาขุดปูนาเมื่อตำพี่น้อง เอาไปตำใส่บักสังนะครับ อาหารบ้านๆพี่น้อง แต่ว่าสุดแซ่บเลยครับผม ครับมาพบพ้อกับหนุ่มน้อยมื้อนี้ในวันที่หกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ครับหนุ่มน้อยขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปของหนุ่มน้อยครับผม เดี๋ยวไปทารุ่นทาชมน้ำกันเลยนะครับมื้อนี้หนุ่มน้อยสิได้ปูนาเมื่อหลายบัวนะครับ จะได้หลายซำใดพี่น้องเดี๋ยวเมื่อใดบัวนะครับผม จะหาได้จักตัวครับ เดี๋ยวไปทารุ่นทาชมน้ำกันนะครับผม ไปกันเลยครับ ครับเมืองครับนี่ขวยปูนาพี่น้อง ครับปูนา หนุ่มน้อยมาพองว่านพี่น้อง มีแต่ขวยปูนาเด้อครับปูน ครับ ครับนี่ก็แม่นเด้อครับ ครับ แม่นเบิดพี่น้องพูนนะ ไปสุดแถวเลยนะครับ อยู่ ยิ้มให้หน้าเขานะครับน้ำกำลังจะบกพี่น้องน้ำกำลังจะเบิด เขาก็กำลังออกห่วงเหลืองๆนะครับกำลังเริ่มเหลืองไปใกล้จะพอเกี่ยวแล้วครับผม ครับ เดี๋ยวมาขุดอีปูนากับหนุ่มหน่อยเลยนะครับ นะครับ มาทารุ่นขวยแรกครับผม จะได้ตัวใหญ่ปานใดครับผม ขุดเลยครับ ปูนาช่วงนี้เพิ่นกะมันแล้วนะครับผมมีน้ำมันเต็มเลยนะครับ มีน้ำมันเหลืองเต็มเลยครับผม แซ่บครับผมช่วงนี้ เพิ่นมีน้ำมันแล้ว ครับ เดี๋ยวหลวงลงไปเลย เจอตัวแล้วครับ ครับผม ขึ้นมาได้ละ นี่ เดี๋ยว ล้างต้มออกก่อนพี่น้อง นะครับ อ่าได้ตัวแม่นะครับผมเนี่ย สวยๆเลย ถ้าท้องเพิ่นเป็นแบบนี้แสดงว่า เป็นตัวแม่นะครับ ตัวเมียครับผม กำลังงามเลยพี่น้องใส่นี่ ครับ ถ้าอยู่ ริมน้ำแบบนี้ ดินเพิ่นยังบ่ทันแข็งนะครับ ล่วงกันเลยพี่น้อง ได้มาแล้วพี่น้อง หนุ่มน้อยล่วงก็เลยบ่ต้องขุดครับแบบนี้ ง่ายครับ เพราะว่าดินเพิ่นยังนิ่มอยู่ ตัวแม่อีกแล้ว ล้างก่อนครับ ครับผม ตัวเมียอีกแล้ว สวยๆเลย หาอยู่หากินแบบวิถีชีวิตบ้านๆครับ ชาวไร่ชาวนานะครับผม ลมก็พัดมาแล้วพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว นี่ กล้วยเพิ่นพี่น้อง นี่ รอย รอยเท้า รอยตีนเพิ่นนะครับ <laughs> รอยเท้าเพิ่นพี่น้อง ไตแบบนี้ครับ เดี๋ยว มาเมืองกล้วยนี่ พี่น้อง หาหูเพิ่นพี่น้อง กล้วยนี่น่าจะได้ขุด เดี๋ยวเอาเสียมมาขุดครับ เดี๋ยวมาทารุ่นน้ำกันนะครับ ว่าจะได้ตัวแม่อีกบ่พี่น้อง ถ้าตัวแม่นี่น้ำมันจะหลายกว่าตัวผู้นะครับผม เห็นตัวแล้วครับ เจอตัวแล้ว มาครับ ระวังอีปูหนีบเด้อครับผม <laughs> นี่เลย เดี๋ยวเอามาล้างน้ำออกก่อนครับ จะได้เห็นหน้าตามันชัดๆ ว้า เด็ดตัวแม่อีกแล้วพี่น้อง มันมันตัวเมียครับ ปูหน้าเด้อครับ ครับ อีกขวยหนึ่งพี่น้อง พุดเวลา ระวังเพิ่นหนีบมือนะครับผม ครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับผม ตัวลักษณะตัวผู้เพิ่นท้องเพิ่นจะเป็นแบบนี้ เป็นขีดขึ้นอยู่ทางกลางนะครับ ถ้าท้องเป็นแบบนี้ คือตัวผู้นะครับผม จะแตกต่างกันนะครับ เบิ่งง่ายๆครับผม ครับ ขวยนี่หูนี่สิจกเอาเลยพี่น้อง บ่ขุด เจอตัวแล้วครับ นี่ครับผม เดี๋ยวล้างออกก่อนครับ ครับ เด็ดตัวแม่นะครับนี่ นี่ครับท้องตัวแม่เพิ่นจะ เป็นวงกว้างๆแบบนี้ จะบ่มีขีดตรงกลางเหมือนตัวผู้นะครับผม ถ้าตัวผู้เพิ่นจะมีร่องตรงกลาง อยู่ท้องเพิ่นนะครับ ปูนาครับผม ครับ เพื่อนนี่ขุดละ เลยครับ นี่ครับ แต่ขี้ตมเดี๋ยวไปล้างออกนะ ล้างออกก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวตัวแม่อีกแล้วครับผม ใส่สวยๆเลยนะครับนี่ ตัวเมีย เวลาจับให้จับทั้งข้างเพิ่นนะครับนี่มือล็อก สองข้างเพิ่นจะได้บ่หนีบเฮาพี่น้อง จับแบบนี้ครับ ครับผม นี่ครับ ฮัดนี่พี่น้อง สองหูนี่ หูแบบใหญ่เลย ครับ กับหูหนึ่ง เดี๋ยวมาขุดน้ำกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาทารุ่นกับหนุ่มน้อยนะครับจะได้ตัวใหญ่บ่พี่น้อง มาครับหนุ่มน้อยก็เข้าใจผิดคิดว่าเพิ่นมีสองหู บัดตาขุดแล้วพี่น้อง เพิ่น คุยเดียวกันนั่นแหละครับมีตัวเดียว เพิ่นขุดหูลงมาเชื่อมกันนะครับมาต่อกันพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอามันไปล้างน้ำก่อนครับมีแต่ขี้ตม ครับ มาล้างน้ำออก เห็นหน้าเห็นตาเนี่ยครับผม อุ้ยตัวแม่ งามๆเลย คุณนะครับ ได้หลายตัวเด้พี่น้องไก่สิพ่อตำแล้วครับผมคุณนะมีแต่ใส่สวยๆเลยครับ ตัวน้อยก็จะเอาไปดองนะครับไปใช้ตำบักหุ่งพี่น้องเอาไปดองครับดองน้ำปลาครับผม หาอีกจักหน่อยก็พอแล้วครับ พอตำแล้วเอาเอาแต่พอกินก็พอนะครับผม ครับ เสียมถือเพื่อนพี่น้องตัวนี้เสียมหนุ่มน้อยไปถือเพื่อนไปโดนเพื่อน กระดองเพื่อนแตกเดี๋ยวไปล้างน้ำมึงครับ ครับ อู้หลุดมือหลุดมือ โอ้เกือบหลุดมือครับผม ครับ เสียมถือเพื่อนนะครับแตกครับผมกระดองเพื่อนแตกโบเป็นหยังครับ ครับ ครับลุ่นหู้นี่ครับผม ได้โตขึ้นมาแล้วพูนะ ท้ายมึงครับพี่น้อง พี่น้องว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับผม หนุ่มหน่อยว่าเป็นตัวแม่นะครับเป็นตัวเมียครับผมเดี๋ยวไปล้างน้ำมึงน้ำกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวหนุ่มหน่อยจะล้างออกให้มึง พี่น้องว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับมาลุ้นกับหนุ่มหน่อยนะครับผม แถมอะไรครับตัวเมียครับผมสวยๆเลยอวบๆเลยครับผมใส่กระลังงามนะครับ เอาไปขัว ไปขัวตำครับตำเสบักสังเด้อพี่น้องแซ่บๆครับอาหารพื้นบ้านครับผม หรือจะนำไปออมนะครับผม เอาไปออมใส่กบหน่อยพี่น้องแต่ว่ากบบ่มีครับ ก็เลยว่าจะเอากูดไปขัวตำพี่น้อง เดี๋ยวหลายตัวแล้วครับ ไก่สะโพกตำแล้ว ครับเดี๋ยวมาทารุ่นกล้วยนี่ มีตัวบ่ล่ะตัวมันอยู่เสร็จแล้วนี่
อะไรเห็นอยู่
ครับ คุณ นุ่มหน่อยปั่นขึ้นมาเลยพี่น้องโตบักใหญ่ซุปแป้งทอดเลยนี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำมึงน้ำกันนะครับ มาทารุ่นว่าตัวผู้หรือตัวแม่ครับ มาล้างน้ำมึงพี่น้อง ครับ ตัวตัว ตัวแม่นะครับผมนี่งามๆเลยครับ นี่ตัวหน่อยเอาไปดองนะครับผม ปู ปูมาขุดซอย ขุดซอยหรือซอยขุดล่ะนั่น โอ้ยตัวนี้ถือเสียมพี่น้องเมืองน้ำมันมันออกเลยพี่น้อง คุณนะ เดี๋ยวนุ่มหน่อย ลวงเมือง
นี่บ่ เห็นบ่ตัว
ยัง
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยลวงจนสิสุดแขนพี่น้องเอ้ย เจอตัวแล้ว ครับได้ขึ้นมาแล้ว ได้ขึ้นมาแล้ว สุดแขนจ้ะ คุณนะ นะครับ เดินหนุ่มหน่อยสิว่าหลังอยู่มึงแขนหนุ่มหน่อยหนุ่มหน่อยล่วงเอาจกเอาพี่น้อง ได้ปูอีแลครับอีแล นี่ อีแลครับตัวแม่นะครับผม ไปออมมึงได้เนาะคือสีแสบ พูดแบบจริงจังมากเลยพี่น้อง มันมัน
มีน้ำเลย
ฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว
เดี๋ยวจะลอง อ๋อบ่ต้อง บ่ต้องจกพี่น้อง ตักขึ้นมาเหรอ นี่ครับ มาเดี๋ยวไปล้างน้ำมึง
เมื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ตัวเมีย งามๆครับผมใส่สวยๆ
เหมือนวันพุธที่สองมื้อ
ครับนี่ พร้อมแล้วครับผม
คืออยากออม
เพิ่นว่าพ่อแล้วนะครับเดี๋ยวหลายแล้วพี่น้องโอ้ยขุดข้าวเดียว ปูหน้าบ้านพี่น้องมีบ่นะครับผมมีหลายบ่นะครับ บ้านหนุ่มหน่อยกับพอได้กินอยู่ครับผมขุดข้าวเดียวก็ได้ พอไปขัวตำอยู่ครับ ตัวมันหน่อยก็จะเอาไปดองนะครับผม
ตำบัก
เดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับพ่อแล้วครับผม ครับหนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนี่นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ กลับบ้านกันครับ